กลับมาอยู่กันเลย อืม ก็ นั่นแหละฮะ นี้เราก็จะ เดี๋ยว กูไม่ได้ save เกมเหรอ เอ่อ ต้องเล่นใหม่เหรอ เล่นใหม่ก็เล่นใหม่วะ ก็คือพี่ก็แบบไปฝึกมาแล้วนะครับ น้อนๆ ตอนนี้พี่ก็ไม่กลัวผีแล้วนะครับ น้อนๆ อืม ที่รักตื่นสิ
Oh, my head hurts.
เออ ปวดหัวว่ะ เมื่อคืนสงสัยเมา
Too much booze last night.
เมา เมาเยอะไปหน่อย สายแล้วนะที่รัก
Oh, okay.
อ๋อโอเค ผมตื่นละ
I'm up. Jan, is that you?
เจน เจนนั่นคุณเหรอ
Where the hell am I?
อยู่ที่ไหนเนี่ย โอเค
I thought Jane was...
เป็นละ
What are all... Never mind, I gotta get home.
โอเค ช่างมันเถอะ เราต้องหาทางกลับบ้านนะครับ โอเค วันนี้ผมเป็นละ ผมบอกเลยว่าผมจะเล่นแบบ
Huh. Flashlight.
อ่าคนมีปัญญาละ
Cool.
แล้วทำการกด F เพื่อเปิด flashlight แล้วก็เดินไปตามทาง อืม คือแบบว่าก็พี่ก็ฝึกมาแล้วนะครับ น้อนๆบอกเลย
Where am I?
ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
How can I get out of here?
แล้วเราจะหาทางออกไปจากที่นี่ยังไง แล้วเราก็จะกลับมาถูห้องนี้นะครับ ซึ่งมีไอ้ อยู่ เราก็ทำการกดปิดแม่งสีเวน เออ แล้วก็ part ที่แล้วผมไม่ได้อ่านอันนี้นะครับ
This is more than ten years ago.
ก็เป็นเอ่อสาวมหาลัยนะครับ นักศึกษามหาลัยหายตัวไปอย่างปริศนา ถ้ามันก่อนที่สำคัญเลยก็คือกุญแจ
Key.
แล้วเราก็มาทำการ use เพื่อที่จะเปิดประตูนี้ อ่าฮะ
It's chilly in here.
เฮ้ย
Creepy.
นี่หนาวชะมัด น่ากลัวจังเลย
Hey.
เฮ้ย
You.
แล้วมึงจะไปทักทำไม
Hey!
<laughs>
Can you hear me?
เอ้ย ไม่ได้ยินอ่ะดีแล้วมึง แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีอะไรร่วงลงมานะครับ จำได้จำได้ นั่นไง ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเข้าไปเหรอ ใครอะ
It's just a garbage bag.
ใช้อะไรไม่ได้นะครับ ทำการเปิดเข้าไป Shit dude shit จะเห็นเหมือนผมไหม
Wait!
มึง โอ้ย กูละเพียกับมึงจริง ครับพอผมเปิดเข้าไปนะครับมันก็จะเจอกับ
Ah, damn.
อ้าวไม่เจออะไร
Where did she go?
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ไม่เจออะไรเลย
What?
ชิบหาย
That's blood!
โอเคทีนี้เราจะต้องวิ่งนะครับ โอเคเราก็จะต้องวิ่ง ไป
What's happened here? Where's the exit?
แล้วมันก็จะเข้าไปในอีกห้องนึง เดี๋ยวเราก็เจอผีในอีกไม่ช้า
งั้นกูไปแล้วกูเจอกูกลัวผี
แล้วห้องนี้ห้องนี้เราก็จะ เจอกับผีนะครับแล้วเราก็จะ
Hey, you!
เข้าไปนะครับ
Can I ask you something?
แล้วมันจะถามที่อะไรไม่รู้นะครับมึงจะถามทำผีทำ
What the fuck is this?
แล้วเราก็จะออกไปนะครับแล้วเราก็จะออกไปประตูนี้มันก็จะตันนะครับพอประตูนี้ตันเราก็ต้องเข้าห้องนี้นะพอเราเข้าห้องนี้แล้วก็หลบตู้ อ่ะจบเป็นไงกูฝึกมาเออคือแบบว่าพี่ฝึกมานะครับน้องๆ
แล้วของบ้านครับ
เสียงแม่งดังชิบหาย เสียงแม่งดังชิบหายเลย
จะให้ดังกว่านี้ก็ได้นะ
เสียงแม่งดังชิบหาย อืม ใจเต้นตุบๆเลยอะ ผมบอกเลยฝึกมาผมฝึกมาครับผมฝึกมาแล้ว ใช่ไหมผมฝึกมา
Damn.
เยี่ยม
Where the hell am I?
กูอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเราก็ต้องเข้าไปในห้องที่ผีอยู่นะครับ
Where's the way out?
เออแล้วเราก็จะหาทางออกแล้วเราก็จะเปิดไปในห้องนี้ อ่ะฮะ โอเค แล้วเราก็จะเจอของตกนะครับแล้วเราก็จะต้องไปทาง นี้นะครับแล้วทำไม <laughs> มือสั่นมือสั่นมือสั่น มือสั่นมือสั่นมือสั่นกล้องสั่นมือสั่น มันก็จะดึงเอ่ออะไรบางอย่างขึ้นมานะฮะแล้วก็เอาไปตัดเหล็กจำได้จำได้แล้ว ชิบหายอันนี้ชิบหายของจริง มึงรีบตัดเลยแม่งมาแล้ว
Chained.
มึงรีบมึงตัดสิ มึงตัดสิ มึงตัดมึงตัดมันมาแล้วมึงตัด เออโอ้ย มือสั่นมือสั่น
ตรงมาเดินตรงมาเรื่อยๆเลย
มือสั่นมือสั่น แม่มึง
ว้าย สมิงโก้สมิงโก้
ควรต่อยังไงเนี่ยควรไปต่อยังไงเนี่ย
เดินไปเลยมันไม่จำหรอก
โอ้ยไปจำเหรอ
เออ จำก็โดนด้วยกันว่ะ
มือสั่น
พี่เดินมาเลย
เดินไปเลยเข้าห้องนั้นน่ะ
เดิน
เข้าห้องนั้นแหละเออ
ไม่ไม่ไม่พี่จำได้พี่จำได้
หาหารูทรูทรูทให้หมด
มึงเห็นไหม โอ้โอ้ โอ้
เอา ลองหาเปิดดูห้องนี้มั้งเข้าไปไป
ยิ้ม
ไม่ช่องนี้ไม่ช่องนี้ไม่ช่องนี้ไปอีกห้องนึงว้ายไม่ช่องนี้
โอ้ยติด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 
มาเนี่ย
ไปอีกห้องนึง
ประตูหนีบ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 
หนีบตีนให้ตายไปเลยไปเกมจะได้ over
game over เลย
แน่
ประตูหนีบประตูหนีบโอ้ยตรงนี้ป่าวะ
แกตายแน่
เออนั่นแหละเข้าไปในบ้านเข้าไปในม่านเข้าไปในม่านแสดง
ห้องนี้ห้องนี้
ตายแน่
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง cutscene เรียบร้อย มันจะเดินเข้ามาเว้ยตรงอ่างนี่แหละ
ชื่อ
แล้วมันจะกักเลือดอักแอะเขาไม่เลือกฉันเร็ว
ผมรู้ครับผมรู้ครับผมผมผมไปฝึกมาแล้วผมไปเล่นฝึกมาแล้ว
เขาไม่เลือกฉันเร็ว โอ้โห เฮ้ยฝึกมาห้านาที
หรือตายแน่นอน
มันโดนเล่นของใส่เว้ยมันโดนโนบาระเล่นของใส่เว้ยโดยการตอกตะปูทะลุตัวมันเลยเว้ย เดินออกไปแล้วก็เอาชะแลงงัดหัวมันเลยจบจบ
น่าสนใจนะ เอาแฉลงงัดหัวไหม
เดินไปเลย เดินตามรอยเลือดไปมันให้ตามรอยเลือด
เหรอ
มั้ง
ห่วยเฮียนี่
เอาแฉลงไปงัดไง
ห่วยเฮียนี่ห่วยเฮียนี่มั่ว
เออเอาแฉลงไปงัด แล้วตอนเอาแฉลงไปงัดมันจะวิ่งมาด้วยมั้ง
ห่วยเฮียนี่มั่ว มึงอย่าพึ่งนะ
เนี่ยเขาฉีดยา
มึงรีบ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 งัดสิ เร็ว เออ หนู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 
What's that sound?
อย่างเงี้ยเหรอวะ ว้าย ตกใจหมด โอ้โอล โอ้โอล เจ็ด มันออกไปแล้ว นี่ผมนักสำรวจรีบ ทำการเข้าไปแทรกแซงตรวจดู สิ่งที่ผีนั้นได้ทิ้งเอาไว้ ครับ นี่ผีก็ได้ทิ้งตุ๊กตาที่เอ่อกำลังปี้กันอยู่ไว้นะฮะ ตุ๊กตานี้ก็เอ่อมีสภาพเป็น คนสองคนปี้กันนะ ก็อย่าไปสนใจมันโอเค แล้วก็มีเอ่อตุ๊กตาวูดูแท็บเพื่ออ่าน description โอเคกูอ่านไม่ออกไปแล้ว เอาละไปกันต่อเลย เออตรงนี้มีตู้แบบนี้
Shit!
มือสั่น มือสั่น
What the hell?
What the hell
Oh!
อะไรคือนรก และทำไมกูถึงไม่เปิดไฟฉาย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ตู้ ตู้
This could be the way out.
นี่น่าจะเป็นทางออก โอเคกูว่ากูหลบตู้ก่อนดีกว่า ว่ากูหลบตู้ก่อนดีกว่า
Shit, the door's jammed.
โอ้ชิต ประตูติด ตายละ ผีมาไหม ผีไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม ผีผี ผี
Damn, she's coming back!
เวนเอ้ย พอกูจะไป มึงก็มา รีบไปเลยนะ รีบไปเลยนะ กูจะเข้าห้องมึงรีบไปเลยนะ อืม ช้าช้าช้าเหลือเกิน ดูดูเดินเดินสำออยสำออยอีผีสำออยปะโถ โอ้เสียง เสียงดังชิบหายเลย โอ้ ยังอ่ะ เสียงยังอยู่อ่ะ เสียงยังอยู่อ่ะไปยังอ่ะ มันมันน่าจะเข้าห้องไปแล้วแหละ ยังไม่ไว้ใจ เสียงไปละ มันอยู่ในห้องนี้ ชิบหาย มันก็มืดมืด เอ่อกดคลิกขวาแล้วก็ เอ้ยกูต้องไปทางไหนเนี่ย โลก อากาศโลก โอ้ยกูหลอก